ซึ่งอันเนี้ยที่บอกว่ามีหลาย ๆ ตัวที่ทำจนตอนเนี้ยมีเห็นบอกว่ามีแลบ ที่จะแบบวิจัยออกมาใหม่ ๆ ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็ด้วยที่บอกว่าสมุนไพรเราต้องส่งเข้าใช้ในโรงงานจำนวนมาก
จ้ะ
พอนอกจากแบรนด์ของเราเองที่เป็นกลุ่มของบ้านหมอละอองเนี่ย
อืม
เรายังทำOEM
อ๋อ
อ๋อ เหมือนแบบพวก
รับจ้างผลิต
ค่ะ
คุณผู้ชมดูอยู่อยากจะมีสมุนไพรแบรนด์ตัวเองก็สามารถไปติดต่อที่นี่ได้
ใช่
อืม
อ๋อเป็นแบบ one stop service
อ๋อเพราะ
ไป
ใช่
ว่าเขามีทั้งสวนสมุนไพรมีทั้งโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานมีสูตรตำรับให้ด้วยใช่ไหมคะ
เลย อ้อ มีแลบมีอะไรเลย
ใช่
อ๋อ
ก็คือเราจะมีสูตรตำรับมีผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานด้านนี้มากว่า 36 ปี
อยากได้อะไรขอให้บอก
ใช่
อืม
รวมถึงแนวทางการตลาดที่ support ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อืม
พัฒนาสูตรให้
ค่ะ
ใช่
แล้วก็มีแนวทางการตลาดให้ด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
อุ้ยน่าสนใจน่าเข้าไปคุยนะคะ คือประสบการณ์ของที่นี่เนี่ยค่ะ อยากจะให้แบบอธิบายนิดนึงเพื่อให้ทุกคนได้รู้จักมากขึ้น
ถ้าอยากทำแบรนด์อ่ะ ใช่ค่ะจะต้องทำยังไง
โอ้อยากทำเลย
ค่ะ
ก็คือถ้าอยากทำแบรนด์ก็อาจจะต้องมีแนวคิดก่อนว่าอยากทำสินค้าประเภทไหนแต่ว่าโดยรวมก็คือจะเป็นสินค้าที่มีสูตรตำรับเป็นสมุนไพรในสิ่งที่เราถนัด
ค่ะ อ๋อ
จากนั้นก็มาคุยกันนะคะ
ค่ะ
มา search หาบ้านหมอละอองได้ในทุกๆแพลตฟอร์ม
search เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
อย่างเช่นมีไอเดียอยากทำสบู่
อืม
อาจจะเอาสบู่แบบไหนล่ะ
อืม
ก็มาคุยกับทางโรงงานได้เลย
ใช่
อืม
อยากได้สบู่ที่มีผลลัพธ์ดูแลผิวพรรณด้านไหน
search นี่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  ค่ะ
เราก็สามารถที่จะนำตำรับที่เรามีอยู่หรือพัฒนาสูตรให้ดียิ่งยิ่งขึ้น
ค่ะ
อ๋อ
ไปได้ค่ะ
บ้านหมอละออง ใช้สมุนไพร ใหม่ สดสะอาด ให้คุณค่าสมุนไพรที่ดี มีมาตรฐานสูงสุด มีสถานที่ผลิตได้การรับรองตามกฎหมาย ด้วยระบบปิด และกระบวนการทันสมัย ควบคุมการผลิตโดยเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญ
เชื่อมั่นในสมุนไพรไทย เชื่อใจบ้านหมอละอองครับ